อสังหาหวานหมูวันนี้นะคะ จะมาแชร์ 5 วิธีการขายคอนโด จะขายคอนโดยังไงให้เราสามารถขายได้ ขายแบบไหนดีที่ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากที่สุด และขายแบบไหนดีที่ตรงกับไลฟ์สไตล์เรามากที่สุด ติดตามได้ในตอนนี้ค่ะ วิธีการขายแบบแรกนะคะ ก็คือการขายตามสภาพค่ะ ขายตามสภาพคืออะไร ก็คือตามสภาพที่เป็นอยู่ณปัจจุบัน เราจะเห็นได้ตั้งแต่เก่าทรุดโทรมากๆ เสียหายมากๆ ไปจนถึงสภาพพร้อมอยู่นี่แหละ แต่ว่ามี defect เพียงแค่บางจุดนะคะ วิธีการขายแบบนี้สะดวกสบายต่อเจ้าของมากๆเลยค่ะ ว่าไม่ต้องทำอะไรเลย วิธีการขายแบบนี้หวานจะแนะนำสำหรับเจ้าของที่ไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ในการปรับปรุงห้องหรือว่าตกแต่งห้องนะคะ ถ้าสมมติทางเจ้าของทำเองไป ก็อาจจะใช้งบประมาณที่สูงมากๆ ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อราคาขายที่จะสูงมากขึ้นด้วยนะคะ เนื่องจากการขายแบบนี้ตัวห้องไม่ได้โดดเด่นอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำให้ห้องของเราดูโดดเด่นขึ้นมาได้ ก็คือเรื่องของราคาค่ะ วิธีการขายแบบนี้เราอาจจะต้องขายต่ำกว่าราคาตลาดนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าจะได้ดึงดูดใจกลุ่มที่เป็นนักลงทุนเข้ามาดูแล แล้วก็กลุ่มคนที่อยู่อาศัยเองนี่แหละ แต่ว่ามีความรู้ความสามารถในการปรับปรุงห้องที่ใช้งบประมาณที่น้อยกว่าทางเจ้าของห้องนะคะ กลุ่ม target ผู้ซื้อแบบขายตามสภาพนะคะ 80% จะเป็นนักลงทุนค่ะ และอีก 20% ก็คือกลุ่มผู้อยู่อาศัยเองค่ะ ข้อดีของการขายแบบตามสภาพนะคะ ก็คือง่ายและสะดวกสบายต่อเจ้าของห้องมากๆค่ะ แต่ว่าข้อเสียนะคะ ราคาเราอาจจะได้ไม่สูงมากนะคะ เพราะว่าเราอาจจะต้องขายในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาดและกลุ่ม target ผู้ซื้อนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นนักลงทุน ซึ่งคุยในเรื่องของตัวเลขเป็นหลักเลยค่ะ วิธีการขายแบบที่2นะคะ ก็คือขายแบบสภาพพร้อมอยู่ค่ะ วิธีการขายแบบนี้นะคะ ก็คือการขายในสภาพที่ผู้ซื้อสามารถเข้าอยู่ได้เลยทันทีณวันที่เขาทำการโอนกรรมสิทธิ์นะคะ วิธีการขายแบบนี้นะคะ ทางเจ้าของห้องก็อาจจะต้องปรับปรุงห้องให้อยู่ในสภาพดีเหมือนเดิมก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซ่อมกำแพง ทาสีใหม่ ซ่อมรอยฝ้า หรือว่าซ่อมเฟอร์นิเจอร์ ให้กลับมาอยู่ในสภาพใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะคะ กลุ่มเป้าหมายของการขายแบบนี้นะคะ ก็จะมีถึง 2 กลุ่มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักลงทุน แล้วก็กลุ่มผู้อยู่อาศัยเองค่ะ ข้อดีของการขายแบบพร้อมอยู่นะคะ คือเราจะได้กลุ่ม target ที่เป็นกลุ่มผู้อยู่อาศัยเองมากขึ้นค่ะ เนื่องจากเราไม่ได้ตกแต่งห้องให้มีความหรูหรามากเกินไป ต้นทุนในการขายของเราก็อาจจะไม่ได้สูงมาก ราคาก็อาจจะเจรจาได้ทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยเองเขาสามารถเอื้อมถึงได้ง่ายค่ะ แต่ว่าข้อเสียนะคะ ถ้าสมมติห้องของเราไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการแต่งห้องหรือในเรื่องของราคา เราก็อาจจะขายได้ช้านิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติเราได้กลุ่ม target ที่เป็นกลุ่มนักลงทุนเข้ามา อาจจะได้เห็นการต่อราคาที่มากพอสมควรเลยค่ะ วิธีการขายแบบที่3นะคะ ก็คือการขายพร้อมตกแต่งค่ะ วิธีการขายแบบนี้นะคะ ห้องของเราจะสวยงามโดดเด่นกว่าในตลาดมากๆเลยค่ะ คนที่เป็นกลุ่ม target ในการมาซื้อห้องของเรานะคะ ก็จะมีตั้งแต่ผู้อยู่อาศัยเอง ซึ่งถ้าเขามาดูห้องแล้วเขาชอบมีความสวยงามของห้องดึงดูดใจเขาเข้ามาแล้วนะคะ เขาก็สามารถตัดสินใจซื้อได้เลยทันทีค่ะ หรือว่าถ้าเป็นกลุ่มนักลงทุนหลังจากที่เขาซื้อแล้วนะคะเขาก็สามารถเอาห้องของเราไปปล่อยเช่าทำกำไรทำเงินได้เลยทันทีนะคะการขายแบบนี้นะคะทางเจ้าของก็อาจจะต้องรู้ว่าจะแต่งห้องแบบไหนที่จะดึงดูดใจทั้งผู้อยู่อาศัยหรือว่านักลงทุนที่เขาจะคำนึงถึงผู้เช่าเป็นหลักนะคะการแต่งแบบนี้นะคะจะต้องใช้งบประมาณที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะทุกอย่างที่เราลงไปนะคะก็คือต้นทุนในการขายของเราอีกทอดหนึ่งนะคะถ้าเราสามารถซื้อของดีในราคาที่คุ้มค่าได้มากๆนะคะก็ทำให้เราสามารถคุมงบประมาณที่ดีมากๆแล้วก็ประกาศขายในราคาตลาดหรือว่าสูงกว่าราคาตลาดนิดหน่อยได้เลยนะคะกลุ่มเป้าหมายของการขายแบบนี้นะคะก็จะเป็นกลุ่มที่อยู่อาศัยเองเป็นหลักค่ะไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือว่าคนไทยที่เขาต้องการซื้อแล้วก็เข้าอยู่ได้เลยทันทีนะคะหรือว่าถ้าเป็นกลุ่มนักลงทุนเนี่ยเขาก็ต้องการซื้อแล้วเอาห้องของเรานะคะไปประกาศปล่อยเช่าเพื่อทำเงินได้เลยทันทีค่ะข้อดีของการขายประเภทนี้นะคะก็คือห้องของเราจะสวยโดดเด่นมากๆเลยค่ะยิ่งถ้าสมมุติเราแต่งห้องได้ตรงกับสไตล์ของผู้จะซื้อมากเท่าไหร่นะคะก็จะมีโอกาสในการปิดการขายมากขึ้นเท่านั้นค่ะแต่ว่าข้อเสียนะคะก็คือเราอาจจะต้องลงทุนงบประมาณอีกส่วนหนึ่งนะคะในการตกแต่งห้องแต่ว่าถ้าสมมุติเรามีความสามารถในการ sourcing ของมาในราคาที่คุ้มค่ามากๆนะคะการขายแบบนี้นะคะก็จะเหมาะกับกลุ่มที่ตกแต่งห้องและรู้สไตล์ในการแต่งห้องมากๆเลยค่ะข้อที่4นะคะคือวิธีการขายแบบขายพร้อมผู้เช่าค่ะวิธีการขายแบบนี้นะคะห้องของเราจะโดดเด่นได้ด้วยตัวเลขเลยค่ะยิ่งห้องของเรานะคะมีผลตอบแทนที่สูงมากขึ้นเท่าไหร่นะคะห้องของเราก็จะมีความน่าสนใจมากขึ้นเท่านั้นค่ะวิธีการที่เราจะได้ผลตอบแทนที่สูงมากๆนะคะก็คือการที่เราได้รายรับมากขึ้นค่ะก็คือค่าเช่านั่นเองจะทำยังไงให้เราได้ค่าเช่าที่สูงมากกว่าห้องอื่นๆนะคะก็จะมีตั้งแต่เราจะต้องตกแต่งห้องให้สวยงามโดดเด่นมีข้าวของเครื่องใช้ที่ครบแล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อาจจะมากกว่าห้องอื่นๆได้นะคะก็จะทำให้ชุดตัวเลขของเรามีความน่าสนใจมากขึ้นค่ะผลตอบแทนที่หวานเห็นส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็น 5% 6% ไปจนถึง 8% นะคะการขายแบบพร้อมผู้เช่านะคะส่วนใหญ่หวานจะเห็นในคอนโดที่อาจจะมีอายุมากหน่อยนะคะแต่ว่าให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าก็จะเหมาะสำหรับนักลงทุนที่กำลังมองหา Passive Income เขาจะสามารถได้รายรับไปได้ยาวๆเลยค่ะ กลุ่มเป้าหมายของการขายแบบพร้อมผู้เช่านะคะก็คือนักลงทุนเป็นหลักเลยค่ะข้อดีนะคะคนซื้อจะมีรายได้ตั้งแต่ซื้อเลยค่ะเขาก็จะสามารถคำนวณความคุ้มค่าในการลงทุนแล้วก็ลดความเสี่ยงในการหาผู้เช่าในช่วงแรกค่ะแต่ข้อเสียนะคะก็อาจจะเกิดความยุ่งยากในการตรวจสภาพห้องทั้งตอนซื้อแล้วก็ตอนที่ผู้เช่าย้ายออกด้วยนะคะและอาจจะต้องเช็คว่าราคาค่าเช่านั้นอยู่ในระดับราคาตลาดหรือไม่ค่ะและวิธีการขายแบบสุดท้ายนะคะก็คือการขายแบบเช่าซื้อค่ะขายแบบทำสัญญาเช่าก่อนในช่วงแรกก็คือการจ่ายเสมือนเป็นค่าเช่าให้กับทางเจ้าของแล้วเราก็ต้องระบุวันโอนกรรมสิทธิ์การภายหลังในสัญญาค่ะข้อดีของการขายแบบนี้นะคะก็คือเราจะได้ลูกค้าที่สนใจซื้อจริงอาจจะลองอยู่อาศัยจริงก่อนหรือผู้ซื้อต้องการทำประวัติทางการเงินให้เรียบร้อย ก่อนทำการกู้นะคะ เพื่อเพิ่มความสามารถในการกู้ค่ะ ข้อเสียนะคะคือเราอาจจะเสียโอกาสในการขายสำหรับคนที่ต้องการซื้อแล้วก็ทำการโอนกรรมสิทธิ์เลยนะคะ แล้วก็ราคาขายที่เราทำสัญญากัน คือราคาขายที่เราตกลงกันในวันซื้อ ถ้าภายหลังเนี่ยราคาตลาดของคอนโดของเราสูงขึ้นนะคะ เราก็ไม่สามารถแก้ไขราคาได้ค่ะ และนี่คือเทคนิคในการขายคอนโดนะคะ เราควรเลือกให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ตรงกับความคุ้มค่าที่เราอยากได้มากที่สุดนะคะ อสังหาหวานหมูตอนต่อไปจะมาแชร์เทคนิคเคล็ดลับอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ